สวัสดีวันหยุดนะครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะ นี้ก็ แว้นมอเตอร์ไซค์มาทำอะไรที่สวนนะครับตั้งแต่ เมื่อวานเหมือนกันเมื่อวานก็มาทำอยู่นิดหน่อยหน่อยนะครับ นี่ได้ไม้มานะครับตอนนี้ผมเข้าทางนี้แล้วนะ ก็คือเข้า แหวก รั้วตรงนี้แล้วทำทางเข้าเลยเนี่ย นี่ไม้ไปขนมานะครับพอดีมีพี่เขาคนหนึ่งเขามาขอน้ำส้มควันไม้นะครับ เขาอยากได้มาก ก็เลยบอกว่าผมมันไม่มีแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องยังไม่ได้เผาถ่านไม่มีไม้มาเผาถ่านนะ เขาบอกว่าไม้มีไม่เป็นไรเดี๋ยวมาขนเอา ก็เลยไปหาเขาที่บ้านนะครับก็นึกว่าไม้อะไรที่ไหนได้ก็คือ ไอ้เทศบาลเขาตัด กิ่งไม้ไว้นะครับ แล้วก็เขาก็รอทิ้งแต่ว่าไปเอามาได้ก็คือ ไม้ ตีนเป็ด ต้นโพด้วยนะครับไม้โพแล้วก็มีตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนทอง ผมก็ไปขนมันก็เป็นเหมือนกับป่าช้าเก่าเนาะ แต่ ไม้ตะเคียนผมก็ ไม่ได้เอามานะครับเพราะว่ามัน เป็นกิ่งเล็กๆนะ กิ่งใหญ่ๆก็มี คนขนไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ทำ หลังคาใหม่นะมุงสแลมใหม่ทั้งหมดนะครับ ล้อมเลยเพราะว่า ได้เอาต้นพริกนะครับที่เพาะในกระถางไว้นะครับ10 กว่ากระถางนะฮะมาไว้ที่นี่นะครับ กำลังออกลูกเลย พริกนี้เพาะในกระถางนะครับ10มีพี่เขาให้มานะเพราะเขาไม่อยู่แล้วผมก็เลยมา ดูแลต่อนะครับ เป็นพริกขี้หนูที่เขาคัด บางอันมันก็ จะมีอะไรนะ ใบหงิกๆอ่ะ ใบหงิกๆเหมือนกับเป็นเชื้อราเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะต้อง แก้ยังไงอันนี้ผมก็ใส่ขี้วัวก็รดน้ำนะครับ มันก็ออกเม็ดออกอะไรแล้วเนี่ย แล้วก็มีพริกเนี่ยที่ผมเพาะเองมี 2-3 ต้นนะครับที่มันเป็นพริกเนี่ย พริกขี้หนูแบบมันออกอ่ะเนี่ยผมชอบกินมันหอมดีนะ ผมก็ใส่กระถางไว้ที่นี่นะครับ นี่ก็มุงสแลมให้หมดเลยนะครับ ถึง ก็บังแดดได้นะครับ ใบเหี่ยวหมดนะครับ เพราะมันขาดน้ำตอนแรกๆนะฝนมา ตอนนี้ก็ได้น้ำได้อะไรเดี๋ยวรอมันฟื้นนะครับ พอมันไม่ค่อยได้น้ำไม่ค่อย มีขี้วัวมีอะไรเม็ดมันจะเล็กเม็ดไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆบำรุงเขา จริงพริกเนี่ยปลูกในกระถางมันก็ดูแลง่ายนะผมว่า นี่ครับมุงสแลมถึงนี่เนาะ เย็นสบายเลยที่นี่นะครับ สระก็โล่งนะเนี่ย ถอนบัวนะครับ แทบจะทุกวันเลยนะครับ จุดประสงค์หลักก็คือ ทอดแหหาปลาลงตะข่ายนะ ปลามันเยอะแล้วมันไปหลบอยู่ต้นบัว ใบบัวหมดเนาะ เด็กก็จะถอนขึ้นเรื่อยออกไปเรื่อยๆหาปลายากเหลือเกิน เดี๋ยวได้ถอนนะครับ ก็จะ เอาหอยมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าได้ให้อาหารปลาดุกเขาไว้ด้วย มันก็โตเร็วนะครับ ไม่หนีด้วย ลมเย็นอากาศสบายนะครับ ฝั่งนี้ก็ แหล่งตกปลาเลยนะ ส่วนที่นานะครับ เช่าไว้นะครับ ยัง ขุดดักน้ำไว้แค่นี้แหละนะขุดลึกอยู่นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวมี พี่เขาที่ เช่าอยู่ตรงทางนู้นเลยสุดๆเลย ผมเอาแค่ตารางนี่เอง เขาเมื่อวานเขาคุยเขาจะเอารถมาไถนะเดี๋ยวผมเขาจะให้มาไถของผมด้วยเนาะ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้น้ำมันแห้งกว่านี้หน่อยเพราะน้ำมันเยอะนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรต่อ กับที่นาแปลงนี้ ลมเย็นครับเย็นสบายจริงๆเลย น้ำก็ยังเยอะนะครับ แล้วก็ปลาก็ยังเยอะ บวบกำลังออกนะฮะ แต่หญ้ายังไม่ต้องได้ดายหญ้าเท่าไหร่นะ เพราะมันหนึ่งอากาศร้อน สองก็คือ มันไม่ทันมันนะ ฝนมันตก เนี่ยครับกิจกรรม วันนี้ก็ได้แล้วนะครับไปทำ มุงสแลมใหม่นะมุงสแลมใหม่แล้วก็ได้ไม้เตรียมมาเผาถ่านรอเดี๋ยวเลื่อยมาตัดนะฮะ ได้พริกนะฮะโอ้สบายตะไคร้ ก็หัวใหญ่ๆซื้อเดี๋ยววันนี้จะไปเอามะนาวปลูกเนี่ยช่วงเย็นก่อนนะครับ มาเจอกันกับกิจกรรม เรื่อยๆนะครับ ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ